สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา review ที่ทำน้ำแข็ง พอดีเพิ่งได้สินค้ามาวันนี้เลย นี่ ที่ทำน้ำแข็งเป็นก้อนกลมๆ ก็คือหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีสินค้าอันนั้นแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยก็เห็นเพื่อนใช้ เห็นคนนั้นคนนี้ใช้ ก็เลยลองมาซื้อ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูบ้าง เห็นเขาบอกว่ามันจะอยู่ได้นาน มันจะละลายช้า มันก็จะเป็นอย่างนี้ ร้านที่เราสั่งมาก็เหลือแค่สีเขียว เราก็เลยซื้อมา10ชิ้น ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นซิลิโคน ทำความสะอาดได้ง่าย เราก็จะเอาน้ำเทใส่ในนี้ แล้วนี้ก็ประกบ แต่ว่าเราต้องไปล้างก่อน เราก็ทำความสะอาดกันก่อน อันนี้ใส่น้ำยาล้างจานมาแล้ว เอามาลองใช้แค่อันเดียวก่อนนะสะอาดแล้ว หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ลองมาดูกัน เทระดับไหนดีอะ ขอบมันแล้วกัน ได้ปะ ได้แหละ ทีนี้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เมื่อกี้เราใส่น้ำระดับขอบถ้วยตรงนี้นะ แล้วก็กดลงไป ตอนนี้เวลา 11:34 แต่ปรากฏเอาไปแช่ไว้ลืม อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนที่มันแข็ง จะสังเกตได้ว่า ก็จะมีน้ำแข็งเต็มเลย แต่ มันไม่ใช่เป็นก้อนกลม โอเค รอมันแข็งก่อน หลังจากที่เราทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆเลย มาดูกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้คือแค่ ลองทำดูนะ ไม่ได้จะ กิน เพราะว่า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วมันเลิกงานพอดี ได้ออกมาประมาณนี้ แกะนะ โอ้ย ดูอย่างนี้เลย มันดีอ่ะ แก้ว โอ้อยู่ได้นาน แน่ๆ ถือว่าใช้ได้เลย สำหรับใครที่สนใจก็ลองหาดูได้ ตามลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งเอาไว้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ โอ๊ยเย็น ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมาก เรามาดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะ review อะไรดี บ๊ายบาย